สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่าน มากลับมาอีกคลิปหนึ่งครับผมจากคลิปที่แล้วไปล่าผีกันรอบนี้ก็ล่าผีครับแต่เป็นล่าผีในรูปแบบของซอมบี้กันดีกว่านะครับทุกท่านอ้าว
อาจจะเห็นทำไมผมดูขำๆกันตอนเป็นเปิดคลิป พอดีก่อนนั่น
แม่ง
เล่นปืนกันอยู่
เล่นปูนกันครับปูน
เล่นปูนเล่นปูนครับปูนของเล่นอ่ะปืนของเล่นเนี้ยไอ้ยปูนของเล่น
ของเล่นนะ มันเป็นสิ่ง <laughs> ที่ทำให้
สิ่งเทียมอาวุธครับสิ่งเทียมอาวุธ
เป็นสิ่งที่ทำให้เด็กผู้ชายทุกคนบนโลกนี้ happy ครับ แล้วครับ อ้าวกูลืมไปกูยังไม่ได้เสก
ยังไม่เสกโลโซ
เอ้ย
เฮ้ยมึงจะเอาไงกูมีปืนนะแต่เฮ้ยกูมีปูนนะไอ้เหี้ย
มีปูน
แล้วกูมีปูนนะ
เดินเดินนี่เดิน เดินเดินนี่เดินเดินเดิน
คนบ้านไหนเนี่ยเราเนี่ย
คนปักใต้ คนอินเดีย
อ๋อคนอินเดียโอเคไม่น่าแปลกเลย
โอ้ยเหี้ย มาเป็นตำรวจมาช่วยกูดีกว่ามา เริ่ม เล่นผีดีกว่าครับ กดเลย กดเลยปุ่มเหี้ยอะไรวะ นี่ปิดแชร์อ๋อใช่
นี่ปะ
ขึ้นละ รอแป๊บนึงครับ เราจะมาทำการ
เฮนชิน
เอาชีวิตรอด ชื่อว่า Palomino Creek Virus
คือเหี้ยวะเรา
Palomino Creek Virus ไวรัสปาลามิโน เชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยเอ็งอะถอยออกไปก่อนเว้ย นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย
นั่นมันคือเชี่ยอะไรอะ
แย่ละพวกเรางานเข้าแล้วว่ะพวก คืองี้เว้ยในโรงพยาบาลที่มอนต์โกเมรี
ฮะแล้วมันทำไมวะ
พอดีว่าในโรงพยาบาลอ่ะมันมีผู้ติดเชื้อดิไวรัสชื่อพารามิโนซีไวรัสอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะ
นี่เองกำลังพูดเรื่องเชี่ยวะเนี่ย
แม่งหนึ่งในผู้ติดเชื้ออะดันหลุดออกมาจากโรงพยาบาลอะดิ ผู้ติดเชื้อที่เขาหลุดออกมาก็น่าจะคนเมื่อกี้แหละที่กูเพิ่งยิงไปนะ
แล้วไอ้เรื่องไวรัสนี่มันมีที่มายังไงวะ
พวกของกูนะคิดว่าเชื้อไวรัสอะมันระบาดมาผ่านทางบึงน้ำอะที่พวกชาวประมงเขาทำมาหากินกันละมั้ง
เชี่ยนี่แม่งเรื่องใหญ่นะเนี่ย แย่ละถ้างั้นพวกเราต้องรีบไปเตือนผู้คนภายใน Palomino Creek
โทษทีนะพวก ดูเหมือนว่ามันคงจะสายเกินไปแล้วว่ะ แต่พวกเรายังจะสามารถรีบไปตามหาสิ่งที่จะใช้ทำเป็นตัวยาต้านไวรัสได้อยู่นะเว้ย
แล้วเอ็งมีแผนไหมว่าจะทำไงต่อ
แผนคืองี้นะ ตอนแรกอ่ะก็กล่าวว่าจะใช้ตัวอย่างเลือดของผู้ติดเชื้อคนนี้แหละ เป็นตัวทดลองต้นแบบของตัวยาต้านไวรัส แต่กูคิดว่าพวกเราไปเอาตัวอย่างเลือดจากผู้ติดเชื้อคนแรกมาจะดีกว่าไหม ที่เป็นตัวประหารไวเชื้อไวรัสทั้งหมดเนี่ย น่าจะใช้ทำเป็นยาต้านไวรัสได้มีประสิทธิภาพมากกว่านะเว้ย
แล้วมึงรู้ไหมว่าใครเป็นผู้ติดเชื้อคนแรก
พอจะจำได้อยู่ หมอที่เคยเป็นผู้ดูแลของเขาอ่ะ เคยบอกว่าบ้านที่อยู่ของผู้ติดเชื้อคนแรกอยู่ที่ไหน แต่ว่าชื่อของผู้ติดเชื้อคนแรก เชี่ย กูลืมว่ะ กูขอโทษเพื่อน แต่ถ้าเป็นที่อยู่ก็เมือง Palomino Creek ถนนวินตันสตรีท สายที่ 61อะนะ
แล้วทำไมพวกเราไม่ไปที่โรงพยาบาลที่ผู้ติดเชื้อคนแรกเคยอยู่แล้วหลุดออกมาล่ะ อาจจะมีตัวอย่างเลือดของผู้ติดเชื้อคนแรกอยู่แล้วก็ได้
กูเคยไปมาแล้วเว้ย แต่ภายในโรงพยาบาลอะแม่งมีแต่ผู้ติดเชื้อเต็มไปหมดเลยเว้ย กูก็เลยหนีออกมาเนี่ย และนั่นก็คงเป็นเหตุผลที่ทำไมพวกเราจะต้องไปที่บ้านของผู้ติดเชื้อคนแรกอะนะ เพื่อไปเอาตัวอย่างเลือดของเขามา หมอเคยบอกว่าผู้ติดเชื้อคนแรกอะเขาตัดนิ้วทิ้งเว้ยที่ติดเชื้อด้วยมีด แต่ก็ไม่ได้ช่วยหาอะไรเลย พวกเราคงต้องไปเอาตัวอย่างเลือดจากมีดนั่นมาใช้เป็นตัวทดลองยาต้านไวรัส หวังว่าอย่างนั้น
แล้วมึงมีอาวุธมากกว่านี้มาให้กูใช้ไม่ได้ไหมล่ะ
กูก็ต้องมีแล้วเปล่าวะ กูนี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะเว้ย อ่ะมึงเลือกเลยมึงอยากใช้กระบอกไหน โอเคครับผม มา เราจะไปขึ้นรถตำรวจกันนะครับ มาครับ ขึ้นตามมาตำรวจอีกคน
กูจะขึ้นได้ไหมเนี่ยกูจะขึ้นได้ไหม
ได้
ได้โอเค
นี่ไง เห็นไหม ไปด้วยกัน let's go
Go let's go กูนึกว่า
ไปที่จุด เหลือง
มันมี NPC ขึ้นไปด้วยไง
ๆใช่ มี NPC ขึ้นแล้ว
อ๋อ
มีแค่คนเดียว มีแค่ตำรวจ ตำรวจมึงก็ตำรวจ skin ตำรวจเชียว
ไปเลยแมกนัม
ทางตรง เฮ้ย ไฮยา
ไฮยา
Uncle Roger เลยกู พวกกูไม่ได้มาทำอาหารนะ เอาเหี้ย
ไอหนึ่งในคนนี้ทำอาหารไม่เป็นนะครับ ทอดไข่ยังไม่เป็นเลยครับ
ไอ้บางมันทอดไข่ไม่เป็น ต้มมาม่าเป็นนะครับ แต่ทอดไข่ไม่เป็น ต้มไข่ไม่เป็นนะ ต้มไข่ต้องกี่นาทีครับคุณบัง
30 ชั่วโมง
โอ้โห
เป็นบอกให้พ่อมึงแดกเลยเพื่อน มันกี่2 นาทีว่าที่ได้ไข่ตุ๋นใช่ป่ะสองสามสองสาม
โอ้มันเร็วไป 2-3 นาทีไข่ตุ๋นยังไม่ได้เลย 20-30 นาทีนู่น
ไม่ ผมบอยครับผมไม่รู้
เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมีรถมาขวางไว้ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ อ้าว
เชี่ยมึงพูดถูกว่ะ มึงเห็นใครในเมืองบ้างไหม
เชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มึงปิดไฟหน้ารถเลยนะ เร็ว
โอ้
จริงๆเราพูดก็ได้นะแต่กูไม่อยากพูด
เชี่ยรถแม่งสตาร์ทไม่ติดไว้เหี้ย
มาครับ
มาต่อกันนะครับ
ลงรถมา
กูยังไม่ลงอ่ะเนี่ย
ตามไปเรื่อยๆ
กูกด
เรามันบอกห้ามโดนซอมบี้จับตัวเลยนะ
เหรอ
แล้วเพื่อนเราไปไหนแล้วเพื่อนตำรวจเรา นู่นไงเพื่อนตำรวจเราเพื่อนตำรวจรออยู่เอ้ยห้ามยิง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 
เนาะ
เห็นไหมด้านข้างอ่ะห้ามซอมบี้โดนตัวเราถ้าโดนตัวเราเราตายเลยนะ ยิงยิงยิง ยิงยิงแล้วเพื่อนตำรวจไม่ช่วยอะไรเลย
ปืนไม่ยิงโคตรช้าเลยมีปืนอีกวะเอามีเนี่ย
มีอันนี้ AK เฮียอึดจังวะ
คนอื่นเหรอ คนอื่นตายยากที่ จอห์นแมคเคย์ ไดฮาร์ด
โอเคไปต่อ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 ตามอย่าวิ่งวิ่งวิ่งบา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 ง
เอ้ยเอ้ย กูจุกจุก
ยิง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  ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอย่ามันต่อยอย่ามันต่อยอย่ามันต่อยไอ้เหี้ยต่อยเดียวตายวันพันไอ้เหี้ย
จีบหายแล้ว มันพัน
โฮ
เฮ้้
ย
ย ไปกูจุกมาสเตอร์101ไป
ลูกซอง ชิบหายชิบ
จุกมาสเตอร์ 101ชิบหายปีนข้ามรั้วก่อน
ตามตำรวจไป เชี่ยมันตามแต่กูไม่ตามมึงเลย ก็ดีแล้ว ช่วยยิงหน่อยมึงช่วยยิงหน่อยก็ได้นะตอนมึงวิ่งหนีอยู่อะตอนกูวิ่งหนีมึงช่วยยิงให้กูหน่อย
โอเคงั้นกูไม่เป็นไรกูไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย
ด้านหลังมึงไอ้บ้าง อ้าวมึงไม่เป็นไรเลยอ๋อแสดงว่าน่าจะต้องผู้เล่นหลัก
เออกู ผู้เล่นหลายอาจจะตาย
อย่ายิงให้กูหน่อยยิงให้กูหน่อยยิงให้กูหน่อยเหี้ยเป็นล้านเลย
กูก็ยิงเฮียไม่ตายทุกอย่าง
เฮ้ยติดอย่าติดบัง เคเฮียพวกซอมบี้โง่ข้ามรั้วไม่ได้
หัวลูกซองนั่น
ลูกซองน่ะ ระยะเผาขนยิงโคตรแรงเลย
อืม
เฮ้ยรั้วแตกรั้วแตกรั้วแตกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยไอ้นี่บอลบูเลตไอ้นี่บอลบูเลตไอ้นี่บอลบูเลต
ชินการบุลเลตอันนี้บบุเรตอันนี้บบุเลต ตาย ตายตายตาย
กูโดนยามส้นตีนเนี่ย
ตายเอาเฮ้ย ยิงยิงยิงโอเค ไปต่อไปต่อหยุดหยุดยิงก่อนมึงยิงใครอยู่ไม่ใช่เรายิงเพื่อนเราเหรอวะ
ยิงอากาศ
เพื่อนเราไปไหนแล้วนี่ไง
พวกเราต้องเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นให้ได้เลยเว้ย
อะไร วิ่งไปวิ่งไป วิ่ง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 
วิ่งไปไป
วิ่ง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 ไปไปไปวิ่งตามเพื่อนไปไม่รู้อะตามเอ้ยเหี้ยซอมบี้อีกอะยิงยิงยิง
ไปไหน เอ้ย
เฮ้ยทำไมมีไฟด้วย
ซอมบี้ติดไฟเหรอเหี้ย
ตายยากเหลือเกิน เฮ้ยหลังเข้าเฮ้ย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 เกือบแล้วเกือบแล้ว หลบก่อนเดี๋ยวยิงโดนกันเอง โอเคไปต่อไปต่อ
เจ็บด้วยยิงโดนกันเอง
ไม่รู้อ่ะ ไม่น่าเจ็บ แต่มันจะบังกระสุนกันนะเด็ก
เสียกระสุนฟรี
กระสุนมีจำกัดนะเห็นไหมนะ
เน้น
มันบอกให้เรามาใกล้บ้านนี้ มัน
รอตำรวจมาป่ะ อ้าวกูติดเรียบร้อยเรียบร้อยไอ้เหี้ย
ทำถ้าพวกเราไม่ได้ตัวอย่างเลือดของผู้ติดเชื้อคนแรกมาแล้วก็เรื่องชี่เนี่ยแม่งคงไม่จบง่ายๆแน่เลยวะ
เฮ้ยมึงเงียบก่อน กูว่ากูได้ยินเสียงอะไรบางอย่างว่ะ
มา มาแล้วซอมบี้ เฮ้ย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 
ไอ้นี่มันบุรุษไอ้นี่มันบุรุษไอ้นี่มันบุรุษ
เฮ้ยกูเห็นรถอยู่ตรงนั้นด้วยว่ะตามมาเร็ว เร็วเร็วฉันเห็นรถแล้วนั่นไงรถคันนั้น
เย็นโลกไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
เยี่ยม พวกเราจะได้เดินทางไปบ้านของผู้ติดเชื้อคนแรกได้ง่ายๆสักทีหนึ่ง
ใช่
รถไหนอ่ะ โดดข้ามไม่ได้
เอามันอ่ะ เรียบร้อยเฟลป่าวะ
ช่วยกูด้วยอ้า
ไม่น่าเฟลเชี่ยอะไรวะนั่นน่ะเฮ้ย
ไม
ไปเหร่อ อันนึงเหี้ยไปไม่ได้
ออกไง
กูต้องไอ้นี่ก่อน โอ้ my god อ๋อคนขับรถมันติดเชื้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบละ
เอ้ยกูไม่ล็อกอ่ะ
ฮะ
ของกูมันไม่ล็อกเมื่อกี้
เฮ้ยช่วยกูช่วยกู
มันต้องยิงหินไว้เฮียแล้วมันเล็งไม่ได้
เออ
เฮ้ยเปม
ไหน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 กูยิงมึงอยู่กูสแปมยิงอยู่เห็นไหมน่ะ
เอากูต้องแบบกูต้องไม่ได้ยิง
ไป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 ต่อไปต่ออ๋อยังไม่ตายเหรอ ยิงด้านหลังก่อน
ไม่มีใครตายเหี้ย
ซอมบี้เฮ้ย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 เกือบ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 
เกือบหลายรอบเลยเหี้ยเฉียดตาย
ตายตายแล้ว ตายแล้วไปเถอะไปต่อ หยุดยิงได้ไอ้เหี้ยด้านหน้าตำรวจเว้ยมึงอย่ายิงเหี้ยมันจะตายแล้วมึงเห็นไหมน่ะ
ข้างหน้าข้างหน้า กูก็นึกว่าซอมบี้เหี้ยแม่งล็อกเป้าเหี้ย มันยิง
ไปไหนต่อไม่มันยิงมึงนั่นแหละเพราะมึงไปยิงมันไงไปไหนต่อ นำเลย เอ้า ยืนลำทำไมอ่ะอ๋อเราต้องไปตรงโน้นเหรอจุดแดงๆวะ วิ่งวิ่งวิ่งตามมาวิ่งตามมา ทิ้งเพื่อนตำรวจไปแล้วเพื่อนตำรวจแม่งไม่ตามมาเราตามเราไปเองแล้วกัน นั่นใครอ่ะ
มันงอนนี่มันเราทิ้งมัน
เอ้ากูยิงทิ้งตายเลยอะไรวะ อ๋อต้องขึ้นรถนำกดขึ้นตามมา ได้ปะ
No
ไอ้เหี้ย
no
ฝั่งหนึ่งกูต้องขึ้นก่อนนะมึงไปขึ้นฝั่งนู้นอ่ะ ขึ้นมา เอ้า โอเค แสดงว่า
กูโดนลาก
กูต้องไปแค่ตำรวจกัน
เหี้ย <laughs>
เจ้า เอาละเราได้เวลาขับรถไปที่บ้านที่อยู่ของผู้ติดเชื้อคนแรกกันแล้วเหรอพวก
ไปงั้นมึงเสกไปไป
ที่อยู่
เดี๋ยว
ถนนวินตันสตรีทสายที่ 61ละมั้ง
อ้าวมึงขับมาแค่นี้มึงจะขับทำไมวะ
ชัวร์ป่ะว่าเป็นถนนสายเนี่ย
กูโคตรชัวร์เลยว่ะพวก
แต่ผู้ติดเชื้อขึ้นไป
พวกเรารีบไปกันเลยดีกว่าผู้ติดเชื้อแม่งตามกันมาเต็มเลย
แล้วมึงเข้าไปจุดได้ไงก็ได้
เออเฮ้ยโอ้ย โอ้โห อืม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 
เออเออเออ
อืมอืม
เชี่ยพวกแม่งมีกันอีกบนหลังคาว่ะ
อืมอะไรอ่ะ เอ้า
ไอ้เหี้ยเป็นเดอะแมทริกเลยสัตว์
เฮ้ยเอ้าเอ้า
เอ้า
เชี่ยมึงทำเชี่ยลงไปวะเนี่ย แย่ละตอนนี้พวกเราแม่งมองไม่เห็นเหี้ยอะไรอะ แต่พวกเรายังต้องการตัวอย่างเลือดของผู้ติดเชื้อคนแรกที่ติดอยู่ในมีด พวกเราต้องเข้าไปเลยวะ
เหี้ย
Find the knife ตามหามีดมีดอยู่ไหนวะ อ๋อ
โอ้ขี้ซักซิด
เอาอะไรเนี่ย
เชี่ยวะผู้ติดเชื้อแม่งบุกเข้ามากันได้แล้วเหรอ
เอาทำไมหันมุมกล้องด้วยนี่คืออะไรเราซ่อนอยู่เหรอ
กูก็ไม่รู้เว้ย
ซ่อนในบ้านที่ไฟไหม้เลย
เนี่ย
เชี่ยนั่นมันผู้ติดเชื้อคนแรกนี่หว่ามึงเงียบเว้ยนะ
ไอ้ยี่คอจะหักเลยเนี่ย
มันทำอะไรอยู่นะ
ใช้มีดฆ่าเขาเลย พวกเราจะได้ตัวอย่างเลือดเพิ่มด้วย
อย่าเชื่อมันอย่าเชื่อ
สัตว์ย่อไม่ได้ย่อไงวะ กดไลน์โจมตีนะ
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้
แล้วไงต่อตำรวจ ฆ่ามันตายแล้วเราฆ่ามันตายแล้ว
เฮ้ย กูคิดว่ากูได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์บินมาว่ะ ตามกูมาเลยพวก ในที่สุด
ไปแล้ว
เฮ้ย
พวกเราจะได้ออกจากเมืองเชี่ยนี่แล้ว
โอ้ยโอ้โหย
หวังว่าลมพายุฝนเชี่ยนี่คงไม่แรงเกินไปจนพัดเฮลิคอปเตอร์พวกเราตกหรอกมั้ง
ทำไมกูเล่นมือเดียวเกินไป มันยาวป่ะเนี่ย
ยาวอยู่นะ ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้เล่นนานแล้วมอดไม่ใช่ไม่ได้เล่นนานโหลดนานแล้ว
เชี่ยแม่งเอ้ยเฮลิคอปเตอร์อีกลำแม่งตกลงมาแล้ว
มันจะสั่นเหรอ อ๋อฮะ อื้อหือ ไอสัตว์ไม่สั่นจนพื้น
แม่งสั่น
ไอ้เหี้ย ระบบสั่น
เราหนีออกมาทางเฮลิคอปเตอร์แบบพระเอกแล้วครับผมไม่รู้จบหรือยัง
พระเอกอะไรครับเนี่ย พระเอกเส้นไฮไอ้เหี้ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันถามจริงกูเงียบเลยกูไม่รู้จะตอบยังไงเลย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ขี้ถามไอ้เหี้ยนี่ก็ตอบไม่เป็น
ในเยอะหมดเลย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ถามไปเรื่อยไอ้คนนึงมันก็ตอบไม่เป็น
กูขอบใจมึงมากนะคาร์ลจอห์นสันมันไม่พาละ ทุกอย่างนี้เนี่ยแม่งจบแล้วล่ะแต่ว่าภายในเมือง
เย้
Palomino Creek อะแม่งก็ยังคงเต็มไปด้วยผู้ติดเชื้อจำนวนมากมายนะ
แล้วเราก็นั่งกันต่อ นะครับท่านผู้ชม
มึงจะลองกลับไปที่เมืองอีกรอบก็ได้นะแต่กูขอผ่านแน่ๆเลยว่ะ
อ้า
จบแล้วครับผมโอ้โหได้เงินกี่ล้านวะเอ้ยถึงล้านปะ
ว
ถึงล้านล้านหนึ่งพอดี
ถึงตมาได้มากับดาวสี่ดาว
โอ้โหโอ้พ่อมึงครับโอ้ยเฮ้ยนี่กูช่วยบ้านเมืองนะเว้ยทำไมกูได้ดาววะ
มึงมาในพื้นที่ใหม่ไงมึงยังไม่ปลดล็อก
เออวาซานเซียโร่ไอ้เหี้ย แล้วก็จบไว้แค่นี้นะครับสำหรับอะไรว่า Palomino Creek ไวรัสอะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นภารกิจ เล่นขำๆนะครับ
สั้นๆ
เล่นขำๆพวกผมก็พากกันนะครับผมก็ทดเป็นไอ้นี่การทดสอบการพากในการเป็นไปในตัวนะฮะ
สั้นๆ
ก็นะผมก็ขอบคุณสำหรับที่รับขอบคุณที่รับชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
สวัสดี บ๊ายบายครับ